จากแรงบันดาลใจที่ได้อ่านหนังสือชุด หนึ่งร้อย ปีขุนวิจิตรมาตรา เรื่องเด็กคลองบางหลวง ผู้เขียนเกิดพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่บ้านริมคลองบางหลวง เรื่องราวที่จะเขียนเป็นเรื่องราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นและสามารถใช้การคมนาคมทางบกได้ดีขึ้น ความสำคัญของคูคลองลดลงเห็นได้ชัดจากการถมคูคลองทำถนน แม่น้ำลำคลองขาดการดูแลเอาใจใส่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสีย คลองบางหลวงก็เช่นเดียวกันในอดีตเป็นคลองที่มีน้ำใสสะอาด เป็นน้ำกินน้ำใช้ทุกครัวเรือน ปัจจุบันเป็นที่รองรับน้ำเสียจากคลองซอยที่มาจากชุมชนต่างๆ น้ำที่เคยใสสะอาดกลายเป็นน้ำเน่าเหม็นใช้การอะไรไม่ได้ คลองบางหลวงฝั่งซ้าย คลองบางหลวงหรือมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า คลองบางกอกใหญ่ท่านขุนวิจิตรมาตราเล่าว่าตั้งแต่บ้านของขุนวิจิตรมาตรา ที่อยู่ฝั่งซ้ายของคลองบางหลวง เลยบ้านของท่านมาเล็กน้อยก็จะถึงปากคลองบางลำเจียก ท่านเล่าว่ามีโรงเลื่อยจักรอยู่หนึ่งโรง โรงจักรที่ว่าเป็นโรงเลื่อยไม้แปรรูปปากคลองบางลำเจียกอีกฝั่งเป็นบ้านของสกุลกฤษณามละ ท่านเจ้าของบ้านคือพระยาพิทักษ์ทวยหารทองดำกฤษณามละบ้านพระยาพิทักษ์ทวยหารมีหลายหลังปลูกซ้อนๆกัน มีบ้านทรงไทยทรงปั้นหยา หันหน้าลงสู่คลองบางหลวง มีอยู่หลังหนึ่งเป็นเรือนสองชั้นริมคลองบางหลวง ชั้นบนเปิดโล่ง ทั้งสี่ด้านทำนองว่าดาดฟ้ามีหลังคา ใช้เป็นที่พักผ่อนนั่งกินลมชมวิวของผู้คนในบ้าน ทาสีขาวเรียกว่าเรือนขาว เมื่อพระยาพิทักษ์ทวยหารถึงแก่อนิจกรรมแล้วบ้านหลังนี้ทั้งหมดอยู่ในความปกครองของพระพิจารณ์เลขกิจใหญ่กฤษณามละภรรยาชื่อเตียน คุณพระพิจารณ์เลขกิจเป็นน้องชายและพระยาพิทักษ์ทวยหารและภรรยาไม่มีบุตร เมื่อพระพิจารณ์เลขกิจถึงแก่อนิจกรรมแล้วทายาทลูกหลานที่มีส่วนจึงแบ่งปันกันไป และได้เปลี่ยนมือเป็นของผู้อื่นไปจนหมด ไม่เหลือร่องรอยในอดีตให้เห็นอีกเลยบ้านสกุลกฤษณามละมาแล้วเป็นสะพานนวจำเนียร เวิ้งน้ำหรืออ่าวเล็กๆหน้าบ้านสกุลทางสุบุตร นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าเป็นที่มาของชื่อบางยี่เรือ คือเป็นที่ซุ่มยิงข้าศึกที่จะผ่านเข้ามาในคลองนี้ ด้วยชัยภูมิเป็นคุ้งน้ำจึงได้ชื่อว่าบางยิงเรือ ต่อมาคำกร่อนและเพี้ยนไปเป็นบางยี่เรือ ซึ่งบางยี่เรือมีมาก่อนตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยามีวัดโบราณอยู่วัดหนึ่ง คือวัดบางยี่เรือชาวบ้านเรียกว่าวัดใต้ เป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จพระราชดำเนินมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานปลายรัชกาลยังเป็นที่ฝังพระศพและเป็นที่ถวายพระเพลิงพระศพของพระองค์ท่าน วัดบางยี่เรือหรือวัดใต้มีชื่อเรียกเป็นทางการขณะนี้ว่าวัดอินทาราม ส่วนอีกความเชื่อว่ากันว่ามีเรือสองลำล่องมาจากเมืองจีน เป็นเรือสำเภาขนาดใหญ่กินน้ำลึก คงเข้าคลองบางหลวงไม่ได้ เพราะสภาพคูคลองและบ้านเรือนไม่อำนวย สะดวกเฉพาะเรือแจวพายเท่านั้น ถ้าเป็นพญาติของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ก็น่าจะจอดเรือทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้ๆพระราชวังจะซื้อขายติดต่อก็สะดวก ด้วยเป็นแม่น้ำใหญ่จะเอาเรือเข้ามาจอดในคลองบางหลวงทำไม สภาพของคลองบางหลวงสมัยนั้นยังคงเป็นบ้านเรือนที่ปลูกและเกะละกะอยู่ริมน้ำทั่วไป ซึ่งมีสภาพเป็นสวนบ้างเป็นป่าละเมาะบ้าง ไม่เหมาะที่จะจอดเรือลอยลำค้าขายที่ตรงนั้น ผู้เขียนเคยเห็นเรือสำเภาขนาดใหญ่ที่ล่องมาจากเมืองจีน มักมาจอดเรืออยู่แถวปากคลองโอ่งอ่างและปากคลองสมเด็จ สองถึงสาม ลำเป็นประจำ คลองทั้งสองแยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา แถวแถวใต้สะพานพุทธเล็กน้อย ได้กล่าวมาแล้วว่าบ้านทางสุบุตรอยู่ข้างวัดเวลุราชิน หรือวัดใหม่ท้องคุ้ง วัดนี้เป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์หลายครั้ง ระยะหลังวัดให้เช่าพื้นที่ริมคลองเป็นที่ขึ้นทราย ด้านหลังวัดติดถนนเทิดไทย ปัจจุบันวัดได้เปลี่ยนสภาพไปจากเดิม ที่เคยถือเอาด้านริมคลองบางหลวงเป็นหน้าวัด ด้านถนนเทิดไทยเป็นหลังวัด กับตาลปัตรเอาถนนเทิดไทยเป็นหน้าวัด ริมคลองบางหลวงเป็นหลังวัดไป นอกจากนี้ยังมีสำนักงานเขตธนบุรีอยู่ภายในบริเวณวัดด้วย เลยวัดเวลุราชินไปเล็กน้อยเป็นสถานีตำรวจนครบาล บางยี่เรือและหน่วยดับเพลิงอยู่เชิงสะพานนวจำเนียร สะพานเดียวกับที่ได้เล่าไว้ตอนที่กล่าวถึงบ้านสกุลกฤษณามละ สะพานนวจำเนียรเป็นสะพานสร้างใหม่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่น สร้างข้ามคลองบางหลวง ระหว่างปลายถนนอินทรพิทักษ์ที่แยกมาจากวงเวียนใหญ่เชื่อมกับจุดเริ่มต้นของถนนเพชรเกษม สะพานนี้ได้ขยายและสร้างใหม่ในเวลาต่อมาอีกสองครั้ง ขุนวิจิตรมาตราไม่ได้กล่าวถึงสะพานนี้เพราะสมัยของท่านยังไม่มี มีอยู่ตอนหนึ่งในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสอง ท่านเขียนไว้ว่า ไม่ได้นั่งเรือผ่านคลองบางหลวงมา หกสิบ กว่าปีแล้ว จะผ่านก็เพียงแต่นั่งรถข้ามสะพานเจริญพาดหรือสะพานอะไรจำไม่ได้นัก แถวตลาดพลูไปบางแคชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น สะพานที่ท่านกล่าวถึงน่าจะเป็นสะพานนวจำเนียร หรือไม่ก็สะพานสร้างใหม่ข้ามคลองบางหลวงตรงตลาดพลูโดยทางการได้ตัดถนนใหม่แยกจากถนนตากสินตรงบุคโลมายังตลาดพลูแล้วข้ามสะพานที่สร้างใหม่ตรงตลาดพลูไปบรรจบกับหัวถนนจรัญสนิทวงศ์ตรงข้ามสามแยกท่าพระ ซึ่งได้กลายเป็นสี่แยกแต่ชาวบ้านยังคงเรียกสามแยกท่าพระด้วยความเคยชิน ฉะนั้นหากคุณวิจิตรมาตราจะไปบางแคก็ต้องข้ามสะพานนวจำเนียรหรือสะพานสร้างใหม่ตรงตลาดพลูสองแห่งนี้เท่านั้น เพราะสะดวกกว่าสะพานเจริญพาด ในวรรณกรรมเรื่องสี่แผ่นดินบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชผูกเรื่องให้แม่พลอยตัวเอกของเรื่องอยู่บ้านท่านบิดาในคลองบางหลวงอ่านแล้วก็รู้ว่าเป็นพวกสกุลบุญนาคเมื่อมีคนไปถามท่านท่านก็ตอบปฏิเสธว่าท่านจินตนาการเอาเองไม่ได้เจาะจงว่าเป็นบ้านใครทั้งนั้นแต่คนอ่านส่วนมากก็ยังไม่ค่อยเชื่อพยายามค้นหาบ้านแม่พลอยในคลองบางหลวงตามความเห็นส่วนตัวของผู้เขียนบ้านสกุลบุญนาคที่อยู่ในคลองบางหลวงมีอยู่สามหลังคือบ้านพระยาราชานุพันธ์ทุยบ้านคุณหญิงยืนภรรยาอรสุมพลาภิบาลเด่นและบ้านคุณพินเทพเฉลิมที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือบ้านคุณพินเทพเฉลิมเพราะบ้านเรือนหรูหราสมฐานะกว่าบ้านอื่นนอกจากนี้น้องสาวของคุณพินเทพเฉลิมยังมีชื่อว่าพลอยพันนารายณ์ ปากคลองวัดพับอีกฝั่งหนึ่งขุนวิจิตรมาตรากล่าวไว้ว่าเป็นชุมชนมุสลิมปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของตลาดเจริญพาดจากโรงเส้นหมี่เป็นบ้านเรือนประชาชนมีทั้งชาวพุทธและชาวมุสลิม มีมัสยิดเก่าแก่หลังหนึ่งคือมัสยิดต้นสน หน้ามัสยิดมีศาลาท่าน้ำประจำมัสยิดมีสมาคมชาวมุสลิมชื่อสมาคมสนธิอิสลามอยู่ในบริเวณมัสยิดด้วยเลยมัสยิดต้นสนไปเล็กน้อย เป็นวัดโมลีโลกยารามหรือวัดท้ายตลาดเป็นวัดเก่าแก่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาสมัยกรุงธนบุรีได้อุปจารวัดนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวัง ต่อมาวัดโมลีโลกยารามเป็นพระราชวังกรุงธนบุรีตั้งอยู่บริเวณปากคลองบางหลวงอันเป็นที่ตั้งของ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ปากคลองบางหลวงตรงนี้ที่บรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาป้อมดังกล่าวเป็นป้อมโบราณมีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเมื่อสิ้นกรุงธนบุรีแล้วพระราชวังแห่งนี้ใช้เป็นที่ประทับของเจ้านายในราชวงศ์จักรีหลายพระองค์ถึงรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชวังนี้ให้เป็นกองทัพเรือรู้จักกันในเวลานี้ว่าพระราชวังเดิมเคยเป็นโรงพิมพ์หมอบัตรเลตั้งอยู่บริเวณข้างป้อมวิชัยประสิทธิ์ริมคลองบางหลวงต่อมากองทัพเรือเห็นว่าอาคารโรงพิมพ์ไม่เหมาะที่จะใช้สอยในราชการจึงรื้อออกทั้งหมดแล้วสร้างอาคารใหม่ไว้แทนเรื่องราวคลองบางหลวงทางฝั่งซ้ายคงมีเรื่องเพียงเท่านี้บริเวณปากคลองแต่ก่อนไม่มีประตูระบายน้ำเนื่องจากกรุงเทพมหานครประสบภาวะ น้ำท่วมอยู่เสมอทางการจึงวางแผนแก้ไขระยะยาวด้วยการสร้างประตูระบายน้ำไว้ปากคลอง ผลจากการแก้ไขทำให้คลองบางหลวงตลอดสายกลายเป็นที่รองรับน้ำเสียที่ระบายจากชุมชนต่างๆลงสู่คลองบางหลวงเป็นคลองน้ำเน่าตลอดปี